390 แรงม้าหรูลุยและแรงครบจบในคันนี้กับ Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG รุ่น Facelift คันนี้เลยค่ะ และเลขไมล์วิ่งน้อยมาก ๆ นะคะ อยู่ที่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 3,990,000 บาท พร้อม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆถึงเดือนตุลาคม 2024 เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จุดเด่นเลยนะคะ ของรหัสพิเศษอย่าง GLC 43 นะคะ ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์เลย เปิดมานะคะก็จะเห็นเครื่องยนต์ค่ะ ตัวฝาครอบเครื่องยนต์นะคะ ของเขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมตาสัญลักษณ์ AMG นะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz แบบนี้นะคะ บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ V6 หรือว่า 6 สูบนะคะ ขนาด 3,000 ซีซีค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 390 แรงม้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าสมรรถนะแบบซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวค่ะ แรงบิดสูงสุดนะคะอยู่ที่ 520 นิวตันเมตรค่ะ ทั้งยังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 9G-Tronic นอกจากความแรงแล้วนะคะ ยังได้ในเรื่องของดีไซน์ค่ะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ แต่การดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวมาก ๆ เลยด้านหน้านะคะของ GLC 43 Coupe คันนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นแบบ GT Sport เลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยพร้อมตาสัญลักษณ์ AMG ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ให้มาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ และด้านหน้านะคะก็มาพร้อมกับ body part แบบ AMG นะคะ ตรงสเกิร์ตด้านล่างเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ดุดันแล้วก็เท่สุดๆเลย สอดรับกับตัวล้อค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ ขนาดถึง 21 นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ยังมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงร้อนแรงแบบสุดๆเลย จะเห็นถึงสัญลักษณ์ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นแบบ bi-turbo ค่ะ ก็คือเป็นเทอร์โบคู่นะคะ แล้วก็เป็นแบบ 4MATIC ก็คือขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ค่ะ ใช้ความแรงยังไงนะคะ ความปลอดภัยก็คือเต็มที่เลยทีเดียว แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ติดมาให้จากโรงงานเหมือนกันนะคะ และดีไซน์นะคะก็จะเป็นแบบคูเป้นะคะ หลังคาของเขาค่ะ จะมีความ slope นะคะ จะหลดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แต่งหล่อมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับระบบ Hand Free Access ค่ะ เราจะเตะเปิดก็ได้นะคะ หรือว่ากดตาสัญลักษณ์ตรงนี้ เพื่อเปิดก็ได้เช่นกันค่ะนี่เลย ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับตัว GLC Coupe นะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ พื้นที่ของเขานะคะ ก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรเลยสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ นะคะ ได้ 1-2 ใบเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะเก็บของแนวยาวนะคะ ตัวนี้ก็พับเบาะง่ายค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ ฝั่งนี้ตัวเบาะก็จะพับไปนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเรากดอีกปุ่มหนึ่งนะคะ ตัวเบาะก็จะพับได้ค่ะ แล้วก็ตัวแผ่นบังสัมภาระตรงนี้นะคะ เราก็สามารถถอดออกเพื่อเก็บของแนวยาวได้อีกด้วย จะเก็บถุงก๊อฟนะคะ สัก 2-3 ถุงก็คือได้เลยค่ะ คันนี้นะคะได้ทั้งความแรงความอเนกประสงค์นะคะ ครบจบในคันเดียวเลยค่ะ และนี่ค่ะเวลาที่เราปิดนะคะ เราก็จะใช้ hands-free ได้นะคะเผื่อสาวๆช้อปปิ้งนะคะ ถือของเยอะอะไรแบบนี้ก็ใช้เท้าเตะเปิดได้สะดวกสบายเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้ค่ะ ก็สามารถสแกน QR code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากรับชมรถรุ่นอื่นๆค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ www.benzk.com ค่ะ มีรถสวยๆ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันกันเลยค่ะ ภายในนะคะ สวยเนียบไม่แพ้กับภายนอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะค่ะ เบาะตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของรหัสพิเศษอย่าง 43 เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ เหมือนแบบเบาะใหม่เลยก็ว่าได้นะคะกลิ่นใหม่เนี่ยยังติดอยู่เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะเขาก็จะมีรูระบายความร้อนนะคะ แล้วก็จะมี Alcantara แซมตรงนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลย แล้วก็ trim ตรงคอนโซลกลางของเขานะคะ ก็จะเป็นลายแบบคาร์บอน Kevlar ค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ AMG ค่ะ แล้วก็มี mark พิษสีแดงตรงกลางตรงนี้นะคะ และที่จับด้านข้างของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นหนัง Alcantara นะคะ จับถนัดกระชับมือเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้นะคะหน้าจอของเขาค่ะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะเป็นแบบกึ่งอนาล็อก แต่ว่าตัวนี้นะคะ ให้มาเป็นแบบ Full Digital แล้วนะคะ เป็นรุ่นพิเศษแล้วนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษค่ะกับ AMG Performance ค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ ระบบเนี่ยก็จะแสดงค่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็ค่าแรง G-force ต่างๆนะคะ ที่ตัวรถเนี่ยเคลื่อนไปเลยนะคะ คือไม่แพ้สมรรถนะแบบซูเปอร์คาร์เลยจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหน้าจอค่ะ เขาก็สามารถปรับรูปแบบนะคะ ได้ถึง 3 รูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบซูเปอร์สปอร์ต สปอร์ตนะคะ หรือว่าคลาสสิกเลยก็ปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นหน้าจอของรุ่นใหม่แล้วนะคะ จะเป็นระบบ touch screen แล้วค่ะ ใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะตัดตัว controller ออกค่ะ เหลือแค่ตัว touchpad ตรงนี้นะคะ ใครไม่สะดวก touch screen ค่ะ ก็สามารถ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ Dynamic Select ก็มีมาให้ 5 รูปแบบนะคะสำหรับตัวแรงๆแล้วนะคะ เมย์แนะนำเป็น Sport Plus ค่ะ คือหมวดนี้นะคะ เวลาที่เราปรับไปค่ะ เสียงท่อของเขานะคะ ก็จะมีความดังมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัว Sport Exhaust ตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้ 2 ระดับเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นแบบ powerful นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเสียงดังคำรามมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้ความเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเวลาที่เราเข้าหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะปรับเป็นแบบ balance ได้นะคะ เสียงของเขาก็จะมีความ soft ลงค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าได้ทั้งความแรง แล้วก็ได้ในเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะคะ ถือว่าครบจบในคันนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ก็คือมี รูระบายความร้อนนะคะ แล้วก็มีเดินด้วยด้ายสีแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว belt ค่ะ ก็จะเป็นสีแดงทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเบลจะคาดให้ดูนี่นะคะ สีแดงแบบร้อนแรงสุดๆ แล้วก็ดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ เครื่องเสียง Burmester ค่ะ ก็มีมาให้ถึงด้านหลังสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นปี 2021 ค่ะ เลขไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ เพียง 18,000 กิโลเมตรค่ะ แถม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆถึงเดือนตุลาคม 2024 เลยค่ะ มาในราคาเบาๆนะคะ เพียงแค่ 3,990,000 บาทนะคะ คุณก็ได้ขับรถสมรรถนะซุปเปอร์คาร์ไปได้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ